สวัสดีค่ะ และนี่คือ Blackcat Rich หรือว่าช่องน้องมารวยนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้พบกับอันเนียเหมือนเดิมนะคะ เอ้ยเอ้ยตาน้องเขียวแล้วนะคะ และ challenge ของวันนี้นะคะ เราตั้งใจจะเก็บผลไม้พืชผักในสวนของเราที่มันดูแบบว่า เฮ้ย มันดูแบบเฮ้ย อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยมันดูแบบแพงอะ่ะ คือเราจะไม่เก็บอะไรที่มันหน้าตาธรรมดานะคะ คือจะเก็บอันที่มันหน้าตาแปลกๆมั่งอะไรบ้างอะอย่างแรกนะคะฉันต้องเอาหัวใจออกก่อนนะ เพราะว่าจะเอาไปขายแล้วนะคะ วันนี้เราจะอยากขายผลไม้หน้าตาแปลกๆนะคะ challenge ของเราในวันนี้นะคะ และเราก็จะทำการแบบว่า เอ้ย ก่อนจะขายอ่ะ อันนี้มันพาราละเท่าไหร่นะ เจ้าต้นเห็ดนี้ฉันจะเก็บให้หมด เอาไม่อย่าโชว์สิเราอยากโชว์ไงมือมันไปโดนไง เราจะเก็บต้นนี้ให้หมดนะคะ เห็ดแหละ เห็ดหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากเรียกเห็ดนะคะ เก็บให้หมด แล้วทำไมอันนี้มันไม่ให้โดนเก็บสักทีทำไม เอามาไม่ได้ไปเก็บต้นอื่นก่อนละกัน ต้นนี้ต้นเก็บได้ไหมเอา นั่นแหละเก็บได้เห็นไหมเนี่ย เราจะเก็บอะไรหน้าตาแปลกๆนะคะ อย่างเช่นขอดูของในปากเก่าแป๊บหนึ่งว่า มีอะไรแล้วบ้าง ขออนุญาตโชว์นะคะ แล้วอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง โอ้โหเหลืองแสงเลย อันนี้สัก 200,000 ไป ถึงไหม ฉันต้องการขายสิ่งนี้ค่ะ 200,000 ดูสิว่าฉันจะทายถูกไหมเอ่ย 200,000 หรือเปล่า ฮัลโหล อุ้ย 40 my god อะไรขนาดนั้นวะน่าต้นเดียวเห็ดเรืองแสงต้นเดียวอ่ะ โอ้โหทำถึงเกินคุณนะ ละไปต่อเลยค่ะ อันนี้ไม่เรืองแสง เฮ้ย อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยเรืองแสงเลย แต่มันต้นใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะ อันนี้สัก5 ล้านไหม คือตัวเลขไม่ค่อยจะทันเลย เอาจริงๆป่ะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่5 ล้านไหม5 ล้านไหม อะไรอย่า29 ล้าน โอ้โห เกินคาดเกิน โอ้และอะไรอยู่ในกระเป๋าฉันอีก เห็ดหมดหรือยัง แล้วมีอะไรอีก ไม่ใช่ ไม่เอาวันนี้ หรือว่าฉันต้องไปเก็บใหม่วะ อ่ะ เหลืออีกหนึ่ง โอเคไป วินี้จิบจอยมาก เอาไป10 ล้านไป กรอบแกรบมาก 10 ล้านไป ถึงไหม ขอเช็คราคาหน่อยค่ะฉันกันขายสินค้าสิ่งนี้ค่ะ โอ้โห36 ล้านคุณนะทำถึงเกินแล้ว Blackcat Rich นะคะ โอ้โห ดินมันดีอะเนาะ ไม่ฉันไม่ขายเลยไอ้ฉันโชว์เฉยๆไป เราจะไปเก็บผลผลิตของเรากันดีฟ้า ไอ้ต้นนี้มันจะเก็บได้หรือยังวะ ไอ้ต้นยาวต้นเนี้ย เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้ว นี่ไง จะไปลองขายกันเลย ไปลองโชว์กันนะ แล้วคืออันดับแรกนะ ต้องหาก่อนว่าอยู่ไหน นี่เจอเลย เป็นไง ปะ อันนี้เอาไป30เลย30 ล้าน ถึงไหม30 ล้านเลยจะถึงไหม อุ้ยมันใหญ่อะมันเดินไม่ถนัดนะ <laughs> เท่าไหร่คะ ล้านอะไรที่อุ้ยทำไมน้อยจังอะต้นดอกเบลเลอร์เบลเลอร์ปะท่าใหญ่ที่สุด2 ล้านเดี๋ยวก่อนทำไม เสียใจนะน้อยแล้วเนี่ย เราลืมพูดถึงสัตว์เลี้ยงของเรานะคะสัตว์เลี้ยงของเรามีทั้งหมด3ตัวนะคะมีน้องเขียวแล้วก็น้องหมาแล้วก็น้องผึ้งนะคะน้องผึ้งเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะ เราพยายามที่จะเก็บแก้วมังกรนี้นะคะแต่ว่ามือเรามันไปโดนมะม่วงแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกว่าจะเก็บอะไรหน้าตาแปลกๆ มะม่วงหนึ่ง อุ้ยหรือว่า เอามะม่วงอันเนี้ยค่ะอันเนี้ยตรงหน้าตรงหน้าเอาไม่ได้อีก เก็บแก้วมังกรไปหรือพริกว่าพริก มะม่วงมะม่วงมะม่วงเคลือบน้ำแข็ง อยู่ในแก้วอะไรอยู่ในน้ำแข็ง <laughs> มาลองดูทั้งหมดว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย หายากจริงๆของเนี่ยมาไม่เอาไม่เอาอันนี้ ของฉันอยู่ไหนหมดเนี่ย ต้นพริกต้นองุ่นฉัน นี่แก้วมังกรไปเราไปขายแก้วมังกรกันเถอะรู้สึกว่าเหมือนว่า <laughs> รู้สึกเหมือนว่าแก้วมังกรจะเยอะมากโอ้500,000กรุบกริบนะคะ พูดเลยอยากกินแก้วมังกรเลยเนี่ย ต่อไป ไม่ใช่นี้โอ้ยนี่ใหญ่ เว้ยนี้ต้อง สักล้านหนึ่งว่ะไม่500,000หรอก หรือ600,000วะ <laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่คะอันนี้ แท้เด้โอ้600,000ทายถูกด้วย ตอนแรกทาย10เว้ยแล้วก็ลดลงมาเหลือ6ไป ต่อไปอุ้ยเนี่ยแล้วมันไปโดนองุ่นอันที่แบบ อันที่เราไม่อยากแบบว่าหน้าตาธรรมดาแต่เราต้องเคลียร์ของออกให้หมดเนาะ ไปขายให้หมด challenge สำหรับวันนี้นะคะมาขายของโชว์แล้วของหน้าตาประหลาดประหลาดแบบโอ้โห1 ล้านเดี๋ยวก่อน องุ่นอันกระติดเดียว1 ล้านน่ะโอ้โห ยังไงอะ เหมือนจะมีผลไม้อีก นะ เหมือนจะมีแก้วมังกรอีกหรืออ่ะมะม่วง นี่ไง ฉันบอกละว่าเหมือนจะมีแก้วมังกรอีกแก้วมังกรหยดน้ำว่ะ เท่าไหร่คะ700,000โอ้650,000ไม่ถูกเลย หน่อยละ อันนี้เมล็ดพันธุ์นี่เมล็ดพันธุ์ อ่ะขายมันหมดอ่ะสตรอเบอรี่เนี่ยมะเขือเทศเนี่ยไป23 บาทอ่ะโอ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์ดิทำไมเราชอบโชว์ของไง โอ้โห 10,000 มะม่วงลูกละหมื่นนะคะ อุ้ยเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วว่าแก้วมังกรเยอะมากรอบนี้ 50,000 700,000 50,000 อะไรก่อน อ่ะ อันเนี้ย 900,000 900,000 900,000 เก้า ก็ อุ้ย 500,000 อ่ะ อันเนี้ย 20,000 ไป มะพร้าว จริงๆ 20,000 โห 6,000 กูนะ ร้องไห้แล้วนะ ร้องไห้แล้วเลย เลยจริงๆ อุ้ย ไม่เอาละมือชอบกดไปดู อุ้ย พริก พริก เอามะม่วงก่อน เอามะม่วงก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปโชว์พริกนะคะ เราจะเอามะม่วงก่อนนะ ไปโชว์พริกทีหลังนะ ขออนุญาต <laughs> เอาไงอะ เอาโชว์พริกก่อนแล้วกัน นี่คือหน้าตาของพริกเรานะคะ อ่ะ ขออนุญาตมาโชว์ที่สวนตัวเองนะ เอ้ย ไป เราไปขายกันเลยดีกว่า เราโชว์มานานเกินไปละ อุ้ย ทุกคนว่ามันจะขายได้เท่าไหร่ มืออะชอบไปโดนอะไรแบบแมงปออะ เรามันชอบโชว์ไง แต่เราไม่ขายหรอก และนี่คือบล็อกบักโบนะคะ ร้านสนะไอดีเกม Roblox นะคะ เริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้น และตอนนี้นะคะ ทุกคน เขามีแมปปลูกผักแล้วนะคะ เริ่มต้นที่ 1 บาทก็มีโอกาสได้แมลงปอไปเลย โอเค อย่าลืมไปกดกันนะคะ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ นี่แล้วคือ เอา องุ่นเรา ไป องุ่นธรรมดา คือต้องเคลียร์ของให้หมดอะ เพราะว่าเผลอเก็บมาไง ไปขายมันหมดหมดไป แล้วทำไมเมล็ดพันธุ์เนี่ยเยอะจังเลยที่แบบว่าพอเก็บของเรื่อยๆจำได้ไหมนึกออกไหม แล้วมันชอบแบบลอยมาโดนตัว <laughs> คือไม่ได้อยากได้ แล้วลอยมาโดนเก่งซะด้วยนะ อ่ะหมดแล้วยังขออนุญาตเคลียร์ของในกระเป๋าให้หมดนะคะ ถึงไหนแล้ว อันนี้ อ่ะ มะม่วงอีกไป ขายค่ะ ขายให้หมด 5,000 มีอีกไหม อ่ะ องุ่น โอ้ย คิดถึงองุ่นของแท้หวานๆเลยเนี่ย 20,000 เอาไม่ ฉันไม่ขายแมลงปอ ไม่จ้า ฉันไม่ขายจ้า ฉันแค่ไปโดนโชว์เฉยๆจ้า อ่ะ อย่า ขายพริกไป เนี่ย พริกก็ต้องขายได้แหละ มัวแต่ลีลาอวดอยู่นั่นแหละ อ่ะ 20,000 ไป พริก เท่าไหร่ โหย 9,000 โอ้ย น้องพึ่ง น้องพึ่งทำสวนไม่ดีเลยอะ เราอะ เหอ เราไปเก็บองุ่นต่อดีกว่าไป องุ่น มะพร้าว เอ้ย ไม่ใช่มะพร้าว มะม่วง อ่ะแล้วก็จะกระดึบกระดึบไปในกิ่งก้านอันนี้นะคะ อ่ะกระดึบไปค่ะ ถึงไหมถึงไหม เอ้ยทำไมมันติดติดอะไรวะโอ้โหมะม่วงทองอะไรเยอะเลยนะข้างล่างอะ เคลือบน้ำแข็งอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังติดบั๊กอ่ะหล่นลงไปเลยค่ะโอ้โหขอเดินสำรวจข้างล่างก่อนว่ามีอะไร อุ้ยมีต้นพริกอันนี้ด้วยพริกน้ำสีน้ำตาล โหดูสิน้ำแข็งเกาะเต็มโอ้โหองุ่นพวงนี้ โหเราต้องเก็บองุ่นพวงนี้ให้หมดว่ะ ถ้าสอยหมดต้นมันจะเก็บได้ไหมอ่ะรัวค่ะ เฮ้ยไม่อยากได้องุ่นธรรมดา เออลองปีนนี่เอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดมันก็ถึงองุ่นนะ จะไปลองปีนต้นนี้ไหม เอ้ยนิ้วไปเผลอโดนอีกแล้ว อ่ะฉันจะกระดึบขึ้นนะตอนนี้ฉันงงกับแมปตัวเองมากค่ะ อ่ะกระดึบโอ้โหมันแสบตาอะไรขนาดนั้นนะมะม่วงมะม่วงอ่ะรัวขออนุญาตรัวนะคะตอนนี้แต่เรารัวไม่ได้นะเพราะเราไม่อยากเก็บผลผลิตที่มันแบบว่า ปกติอะเราอยากเก็บผลผลิตแปลกๆนะคะตอนนี้นะคะไอ้มะพร้าวมันล่อตาเรามากเลยค่ะสีมันวิ้งวับมากเลยค่ะเราจะทำการไป จะถึงไหมเนี่ยเอา แล้วว่าเราต้องปีนกิ่งขึ้นไปว่ะ กระดึบกระดึบกระดึบ เอาติดติดติดกิ่งก้านใบเอ๊ะเอ๊ะ อ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม เออใช่ว่ะ ไป เราขออนุญาตไปดูอุ้ยองุ่นอันนี้เราต้องเก็บองุ่นอันนี้หรือเปล่าหรือเราพอแล้ววะ เอ้ยอ่ะเก็บอันนี้สักหน่อยกันหน่อยกันหน่อย เอ้า ทำไมไม่องุ่นอันนี้มันไม่ได้วะ ไหนขอดูของในกระเป๋าหน่อยสิว่า มีอะไรเท่าไหร่แล้ว เออนี่ ของเต็มไปหมดเลย ไปขายของแปลกๆโชว์ดีกว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่กันบ้าง โอ้ยธรรมดามันก็ได้แค่ 6,000 นะอยากได้10 ล้านอะล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอออ่ะอันเนี้ยแสนแสน800,000ถึงไหม โอ้ย <sighs> ไป บางทีก็คือมองตัวเลขไม่ทันแล้วก็คือตัวเลขก็คือแบบลงไปไวมากอันนี้10,000ตัวเลขเยอะๆอ่ะมันก็ไม่ทันไง เราจะรีบเก็บราคาอะไรขนาดนั้นก่อน พ่อค้า อยากดูราคาอุ๊ยอันนี้ดูแบบว่า เอาไป10 ล้านแบบเนี้ย10 ล้านเชื่อฉันไหม ฉันขอดูเร็วๆดูเร็วๆ10 ล้าน10 ล้านโอ้ย20,000 10 ล้านอะไรก่อน โอ้ย คนเราอะเนาะ เออหน่อยแล้วนะ อ่ะ อย่าไปหน่อยค่ะขายของต่อให้หมด อันนี้องุ่นเน่าแล้วเนี่ย <laughs> อยู่บนต้นนานเกิน อันนี้ไป200,000พอไป200,000มาโอ้ย 1 ล้านค่ะ อุ๊ย อันนี้ซ้ำโหลด หรือว่าเท่าไหร่ 20,000 โอ้โห 9,000 มันไม่ใช่ซ้ำโหลดอะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน อ่ะเราจะเช็คของนะคะแล้วก็ทำการขายให้หมดเลยค่ะ มะม่วงอันนี้หันหลังให้แล้วงอนให้ราคาถูกเกินพ่อค้า หันตูดให้เลยนี่อุ้ยอุ้ยนี่ไงอันนี้ที่เราบอกว่าเราอยากขายนะคะนี่เลยนี่ อันนี้เอาไปสักล้านหนึ่ง1 ล้าน โอ้โห 80,000 แสนนึงยังไม่ได้เลยจะเอา1 ล้านโอ้ยน้อยแล้วเนี่ย จะรดน้ำต่อดีไหม ทำไมทำกับฉันแบบนี้ เหลืออะไรมั่งขายหมดเลยพ่อค้าแม่งกดราคาวะ ได้เรื่องเลย 70,000 เองเนี่ย เฮ้ย น้อยแล้วนะ อ่ะ100,000อ่ะแล้วไงต่อ เรื่องราวของกระเป๋า ของฉันมีคือรอบเนี้ยคือมีองุ่นกับแก้วมังกร องุ่นแก้วมังกรมะม่วงเยอะมากนะคะ ฉันงอนแล้วกลับไปสวนฉันแล้วนะทำแบบนั้น มามีอะไรอีก ไม่มีละหมดละ เคลียร์ของให้มันหมด มะพร้าว1,000เอา 6,000 1,000อะไรก่อนเหลืออะไรอีก ขอดูของในกระเป๋าให้มันหมดก่อนนะคะว่าเราเหลืออะไรอีกอ๋อยังหลงเหลือองุ่นอยู่อีก 20,000 ถูกไหม โอ้ย 150,000โอ้ยหิมะตกแล้วนะคะตอนนี้หรือว่าเราจะล่ำลากันไปด้วยหิมะตกนะคะเพราะว่าเราน้อยที่พ่อค้ามันกดราคาเรานะคะ อันนี้ฉัน งัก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 โอเคทุกคนเราจะล่ำลากันไปด้วยวิวภาพหิมะ โอ้ยหนาวมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิกดีๆด้วยค่ะเกี่ยวกับการเล่นเกมแบบนี้นะคะคือแบบ ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะทุกคนแบบว่าคอมเมนต์ดีๆให้หน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะเริ่มต้นที่1 บาทเท่านั้นปังมากเลยค่ะแล้ววันนี้ไปละบาย